เกือบจะครบรอบ สิบเอ็ด ปีกับเที่ยวบินที่หายสาบสูญไปตลอดกาล โดยในวันที่ แปด มีนาคม สองพันสิบสี่ เที่ยวบิน เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ สายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์ ณ วันนั้นมีผู้โดยสารอยู่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด คนกับลูกเรืออีก สิบสอง คน การเดินทางจากกัวลาลัมเปอร์เพื่อมุ่งหน้าไปที่ปักกิ่ง หลังจากที่ take off ไปได้ประมาณ สามสิบเจ็ด นาที เครื่องบินนี้ก็ได้หายสาบสูญไปตลอดกาล ภารกิจการค้นหาครั้งใหญ่ก็ได้เริ่มขึ้น หลายๆประเทศระดมการค้นหาไปที่ทะเลจีนใต้และอ่าวไทย แต่ก็ไม่มีร่องรอยอะไรเลยที่เกี่ยวกับ เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ ครับ จากข้อมูลดาวเทียมอินมาแซทได้ค้นพบสัญญาณว่าเที่ยวบินนี้ได้เปลี่ยนเส้นทางและมุ่งหน้าไปที่มหาสมุทรอินเดีย ก่อนที่จะขาดการติดต่อไปโดยสิ้นเชิง แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเที่ยวบินครั้งนี้ล่ะ ผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนเชื่อว่ามันอาจมีปัญหาทางเทคนิคบางอย่างทำให้เครื่องบินลำนี้สูญเสียการควบคุมครับ แต่มีอีกหลายทฤษฎีมากกว่านั้นเกิดขึ้นมา เครื่องบินลำนี้ถูกจี้กลางอากาศหรือเปล่า มีเหตุการณ์ก่อการร้ายเกิดขึ้นบนเครื่องบินลำนี้หรือเปล่า กัปตันซาฮารี อะห์มัดซาห์ต้องการเปลี่ยนเส้นทางนี้เพื่อให้เครื่องบินตกเองหรือเปล่า เหลือแต่เพียงซากไม่กี่ชิ้นที่ถูกพบตามชายฝั่งมอริเชียสและมาดากัสการ์ ซึ่งมันเป็นหลักฐานเดียวที่อาจบ่งบอกว่าเครื่องบินลำนี้ได้จมลงสู่มหาสมุทรอินเดียเรียบร้อยแล้วครับ